ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
มีช่วงที่น้องพี่พิมพ์ดื้อกับแม่บ้างไหมมีนะคะ ก็คือมันก็เป็นตามวัยเขาเนอะแบบ วัย สี่ขวบจะแบบอยู่ดีก็ ร้องไห้แบบกรี๊ดแบบไม่มีเหตุผลเนี่ยก็มีเราก็พยายามแบบอ่านหนังสือปรึกษาคุณหมออะไรเงี้ยค่ะว่าเออแบบ ในช่วงวัยนี้นี้นี้แบบเขาเป็นอย่างนี้ต้อง ต้องทำยังไงต้องจัดการยังไงอะไรเงี้ยก็พยายามที่ ใช้เหตุผลในการคุยกับเขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แก้ปัญหาให้ตรงจุดเช่น อย่างตอนที่เขาร้องไห้กรี๊ดร้องแบบไม่มีเหตุผลเนี่ยบางคนอาจจะ เออทิ้งไปเลยให้ร้องไปเลยอย่างเงี้ยคืออันนั้นเด็กเขาจะมีแผลมากเลยนะคะ คืออันเนี้ยที่แบบอ่านหนังสือหรือศึกษามาก็คือเหมือนกับว่าเราจะต้องอยู่ตรงนั้นให้เขาอะ จนกว่าเขาจะร้องเสร็จอะคือเหมือนกับนั่งข้างๆเขาแบบแตะแขนเขามือเขามาจับหรือลูบหัวหรืออะไรก็ตามที่ให้เขารู้สึกว่า เออเราเรายังอยู่ตรงนี้นะเออร้องไป แล้วพอร้องเสร็จอะเราก็จะเรียกเราก็จะคุยละว่าเออเป็นไงแบบอารมณ์เย็นลงหรือยังแบบ เหมือน เมื่อกี้ที่ร้องไห้นี่เพราะอะไรคะอยากได้อะไรแล้ว พอร้องแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างเจ็บคอใช่ไหม แล้วเจ็บคอเราได้สิ่งที่ต้องการหรือเปล่า คือพูดให้เขาคิดวิเคราะห์ว่าเออคิดตามว่าเออจริงด้วยนะเมื่อกี้นี่เราแบบ ร้องไปเราก็ไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการบางบางคนแบบบางบ้านนะคะแบบร้องปุ๊บก็รีบหาอะไรให้ลูกทันทีเพื่อให้หยุดอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่า ก็นี่แหละฉันร้องแล้วฉันได้อะไรเงี้ยแต่อันนี้คือพอ เราคุยด้วยเหตุผลเนี่ยเขาก็จะคิดตามละว่าเออแบบเออจริงด้วยเรา ร้องไปก็เจ็บคอเปล่าๆเลยแบบก็ไม่ได้อะไรที่สิ่งที่ต้องการด้วยอะไรเงี้ยก็คือคุยกันดีกว่าคุยกันด้วยเหตุด้วยผลอะไรเงี้ยค่ะก็ มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ อะไรแบบนี้ค่ะ อยากให้พี่พิมมีน้อง อายุเยอะแล้วนะ น้องนันหัวใจแม่สีอะไรคะตอนนี้อะไร ทายมา แม่น้ำหนักเท่าไหร่ประมาณห้าสิบเอ็ดค่ะ บอกแล้วว่าซ่อนรูปไม่เชื่อ จะมีโอกาสไปทานข้าวเป็นครอบครัวไหมอันนี้ก็คือแม่ว่างอยู่แล้วค่ะคุณพ่อเขาก็ หนูยุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ให้น้องพี่พิมพ์เขาชวนอะไรอย่างงี้ได้ค่ะสักปากไหมคะสักสักปากค่ะสีส้ม ที่ตอนนั้นเป็นข่าวไงว่าแบบเหมือนสักปากเชียร์การเมืองอะไรเงี้ยจริงๆคือไม่ใช่นะ ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนานะเพราะว่า คนเราไปสักปากมันมีให้เลือกแค่ชมพูกับส้มไง ถูกไหมคะ แล้วเราเป็นคนแบบผิวเหมือนโทนแบบ อมเหลืองอะเราไม่ใช่แบบขาวชมพูอย่างเงี้ยเราก็ต้องสักสีส้มอยู่แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับพรรคอะไรเลย ถูกไหม เบอร์สามคืออะไรอ่ะคนมาใหม่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่คืออะไรนะทุกคนไหนทวนสิ <laughs> ทวนกันหน่อยสิ อ่านคอมเมนต์ไม่ทัน มีวิธีบอกลูกยังไงเรื่องสถานะพ่อแม่อันนี้คือ ต้องถามก่อนว่าลูกอายุเท่าไหร่อะไรอย่างงี้มากกว่าแต่จะแชร์ในมุมของเราละกันว่าตอนนั้นที่ที่เริ่มบอกอ่ะคือเขา เด็กใช่ไหมคะเขาเด็กมากแบบสองขวบครึ่งเพราะฉะนั้นคือ คือการเริ่มบอกนะตอนนั้นมันก็คง เขาก็คงไม่ได้เข้าใจอะไรไปมากกว่าการแบบว่าเออแม่ต้องทำงานแถวนี้ เออพ่อทำงานอีกที่นึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออันนั้นเป็นช่วงวัย ของเขาแต่พอโตขึ้นมาเรื่อยๆพอเขาเริ่มรับรู้ ความหมายของอะไรต่างๆแบบโตขึ้น เราก็ค่อยๆบอกความจริงอะค่ะหมายถึงว่า มันก็จะมีช่วงที่แบบ พี่พิมพ์โตละเขาก็จะเข้าใจของคำว่าแฟนอะไรอย่างงี้ถูกไหมคะเขาก็ถามว่าเนี่ยแบบพ่อกับแม่เป็นแฟนกันใช่ไหมเราก็คือต้องอธิบายว่าไม่ใช่นะเพราะว่า ตอนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คืออธิบายความจริงค่ะแต่ว่าเป็นความจริงที่เหมาะกับช่วงวัยดีกว่าก็คือถ้าเกิดว่าเราแนะนำให้ไปถามหมอนะคือเหมือนว่าเราเราแชร์ได้แต่มุมของ ของเราไงเพราะว่าแต่ละครอบครัว family pattern มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเป็นอะไรที่ ดีที่สุดอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขาก็จะดูด้วยว่า พื้นฐานของครอบครัวนั้นๆหรือเด็กคนนั้นแบบเป็นยังไงควรบอกแบบไหนอะไรเงี้ยเด็กมีความเซนซิทีฟแค่ไหนเด็กมีความพร้อมในการรับรู้เรื่องพวกนี้แค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ แม่ให้โอกาสเบอร์สาม <laughs> เศร้า เศร้าเรื่องอะไรคะคุณพัก <laughs> เศร้าเรื่องอะไรคะ ที่บอกว่าหน้าเหมือนกันเป็นเนื้อคู่ไม่ใช่นะเราเห็นหลายคู่แบบ หน้าเหมือนกันก็เลิกจริงๆมีตั้งหลายคู่ที่หน้าเหมือนกันเดเลยแล้วก็แบบก็เลิกอะไรเงี้ยไม่เกี่ยว มีวิธีดูแลผมไม่ให้ร่วงไหม แนะนำตัว <laughs> ชิเซโด ชิเซโดค่ะที่มัน เป็นแบบขวดสีเทาอ่ะก็คืออันนั้น work มาก แบบผม ผมร่วงผมอะไรเงี้ยลูกผมขึ้นเต็มเลยนะ ชิเซโดที่เป็นแบบบำรุงผมอะค่ะ แม่ใส่โปรโมชั่นที่คลินิกไหมที่เลอบองจัดอยู่นะคะก็คือเป็นตอนนี้ก็คือเป็นคอร์สบุฟเฟ่ หกเดือน ก็คือซื้อปุ๊บก็คือใช้ได้ทั้งหมดอะหกเดือนแล้วก็จองมาทำได้อาทิตย์ละครั้งค่ะก็คือแบบ เป็นบุฟเฟ่อะนึกออกมาคุ้มมา คุ้มไหมคะ ตอนนี้แม่รับละครไหมก็คือ อาจจะเพิ่งเข้ามาเนาะไม่ทันก็คือ พูดอีกครั้งก็คือแบบว่ารับแล้วนะคะแต่ว่า เออมีปัญหาเรื่องคนเขียนบทเหมือนกับว่าบทน่าจะยังไม่เสร็จหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็ มันก็ช้าไปมากเพราะว่าโดนเลื่อนมาปีนึงละจริงๆควรต้องถ่ายเป็นเลื่อนมาสามสองสามครั้งแล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยเหมือนกับว่าคงรื้อผังใหม่แล้วก็เหมือนกับว่ายกเรื่องนี้ออกจากผังไปก่อน ก็เลยยังไม่ได้มีเล่นละครก็เลยไปกัดผมนี่ไงเล่า <laughs> คือ เหมือนรู้สึกว่าเออแบบทำได้ละอะไรเงี้ย คิดว่าอายุที่ห่างกันมีผลต่อความสัมพันธ์ไหมจริงๆก็ ก็มีแหละแต่ว่ามันอยู่ที่จริงๆอายุห่างไม่ห่างมันก็มีปัญหาทั้งนั้นนะทุกคนถูกไหมแต่มันอาจจะแบบ มีปัญหาคนละอย่าง อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ทุกคู่มันก็มีปัญหาหมดแหละ แต่อายุห่างอาจจะมีปัญหาเรื่องแบบ attitude หรืออะไรหรือเปล่าแบบ โตคนโตกว่าก็จะคิดไม่เหมือนกันอยู่อยู่ที่ว่าไอ้นี่ด้วยว่าแบบคนที่โตกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรเงี้ยถูกไหม ถามให้ละเอียดสิเธอคือถ้าเกิด ผู้ชายอายุเยอะกว่า มันก็เป็นผู้นำให้ผู้หญิงได้ถูกไหมเหมือนกับว่า ถ้าผู้ชายอายุเยอะกว่าเยอะแล้วแบบมีแฟนเด็กกว่าอย่างเงี้ย ก็ ก็น่าจะเป็นผู้นำที่ดีได้หรือเขาน่าจะสามารถดูแลเขาได้ ดีเพราะเขาโตกว่าเยอะแล้วก็ให้คำปรึกษาให้ความรู้อะไรกับคนที่เด็กกว่าได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าในแง่ของแบบผู้ชายเด็กกว่าอะไรเงี้ยก็ต้องผู้หญิงคนนั้นก็ต้องเป็นแบบเป็นผู้นำในระดับหนึ่งถูกไหมคือถ้าเป็นผู้หญิงที่รู้สึกว่าฉันอยากเป็นตัวเล็กตัวน้อยแล้วแบบ มาดูแลฉันหน่อยสิก็อาจจะแบบเหนื่อยเนาะเพราะว่า เขาก็จะดูแลไม่เป็นไงหมายถึงว่าผู้ชายที่อายุน้อยอ่ะ เขาก็จะยังแบบเพิ่งเพิ่งเติบโตมาในโลกใบนี้ใช่ไหมแล้วก็ ยังอยากใช้ชีวิตอยู่เลยยังอยากแบบ เที่ยวกับเพื่อนทำงานหาความฝันอะไรไปแล้วเหมือนกับว่าเขาอาจจะไม่ได้มาโฟกัสในการแบบ กับแฟนหรือแบบการดูแลการดูแลแบบยังทำไม่เป็นอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเขาแบบไม่ดีเลยเลยนะแต่แค่เขายังแบบ ยังไม่มีประสบการณ์หรือทำไม่เป็นอะไรอย่างงี้มากกว่า แม่มีความรู้สึกไงที่พ่อยังไม่ลบรูปออกจาก ไอ จี พ่อ ก็รู้สึกว่าดีกับพี่พิมพ์นะคะเพราะว่าเหมือนจริงๆแล้วสิ่งที่พี่พิมพ์โตขึ้นมาเนี่ยพี่พิมพ์คงแบบ อยากจะได้การพิสูจหรือการแบบ พิสูจน์อะไรลึกๆแหละว่าเออแบบเรา เราเกิดจากความรักใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราเกิดมาจากแบบ ครอบครัวที่แบบมีพ่อแม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยใช่คืออันนั้นคือมันเป็นเครื่องพิสูจน์ไงว่า เอออันนี้คือรูปในอดีตนะที่ ตอนที่พ่อแม่รักกันนะตอนที่พ่อแม่แบบ เหมือนตัดสินใจที่จะแบบมีพี่พิมพ์ออกมาอะไรเงี้ยค่ะก็คงแบบเก็บไว้ให้ลูกดู เพิ่งเติบโต ใจแม่ยังส้มไหมมันไม่เคยส้มอยู่แล้วตอนนั้นมันคือเรื่องงานไงคะที่แบบว่าเออเราก็สนับสนุนการการงานเขาอะไรอย่างเงี้ย น้องพี่พิมพ์ไปเชียงใหม่ไปมาแล้วค่ะเพิ่งกลับมาไปมาสองครั้งละ กลับมาแล้วค่ะ หิวแล้วเนี่ย แอบหิว หิวข้าว แม่ทำสีผมบ่อยมีทริคไหมเมื่อกี้เหมือนพูดไปแล้วเนาะพูดอีกรอบก็คือต้องเชื่อมแกนผมค่ะ เชื่อมแกนผม ที่ร้านอายะนี่แหละก็คือเขาจะมีโปรแกรมเชื่อมแกนผมแล้วก็ไปเชื่อมค่ะ ไปทำทรีทเมนต์ แล้วผมมันจะแข็งแรงขึ้นเพราะถ้าแกนผม มันเปราะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะผมมันก็จะพันกันหรือว่าเวลาเราไปกัดสีผมอะผมมันก็จะเป็นวุ้นเลยแบบขาดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราผมเราแข็งแรงอะ นี่ขนาดผมเส้นเล็กนะเนี่ย ถ้าผมเราแข็งแรงมันก็จะแบบ ทำให้แบบกัด กัดได้แบบผมผมไม่เป็นอะไรมากผมแค่แห้งอะไรเงี้ยแต่ที่ทำสีผมบ่อยเพราะว่าหัวงอกอะรู้ปะ หัวงอกแล้วอะ <laughs> มันต้องทำอะ เศร้าไหม น้องพีพิมพ์เจอแล้วเจอเบอร์เจอแล้ว เจอแล้วค่ะ แม่ย้ำอีกครั้งว่าเบอร์ไหนที่แม่ approve ก็คือ เบอร์สองค่ะ เบอร์สองเนาะ โอเคไหม คิดไปเองเปล่าแม่เขินเวลาพูดเบอร์สามไม่ใช่ คิดไปเองแล้ว โหยคำถามคุณหมายอยู่กันแต่งหรือแต่งก่อนอยู่เลือกแบบไหนเพราะอะไรถ้ายุคนี้มันก็ต้องแบบอยู่ก่อนแต่งอยู่แล้วอ้าวถูกไหมคือหมายถึงว่าพูดไปเดี๋ยวอาจจะดูแรงอีกละว่าเฮ้ย ทำไมแรงแต่แบบมันคือเรื่องจริงแล้วมันคือเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วมันคือเรื่องแบบธรรมชาติเปล่าคือมันยัง ยังเรารู้สึกว่า มันยังดีกว่าคนที่แบบ พูดว่าเฮ้ยไม่อ่ะแต่แบบทำกันไหมคือทำก็บอกว่าทำ แล้วทีนี้แล้วมันมันไม่ดีตรงไหนมันคือการที่เราเหมือนได้แบบ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผู้ปกครองจะหาว่าเราแบบเป็นตัวอย่างไม่ดีอะไรอย่างงี้ป่าวะแต่คือแบบว่าเราแค่รู้สึกว่า มันก็มีข้อดีของมันเนี่ยออกมาในการที่เราก็จะได้เรียนรู้คนคนหนึ่งแบบ อย่างทุกแง่มุมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในที่สุดในที่สุดแล้วถ้าสมมติว่าเราแบบไม่เคยที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรือว่าศึกษากันแบบดีฟ แล้วเราแต่งไป แล้วเราก็จะเจอปัญหาแบบ เคยได้ยินว่าแบบเดือนนึงเลิกอะไรอย่างงี้ก็มีนะแล้วมันมันทำเพื่ออะไรอะสู้เราแบบศึกษากันแบบ ใช้คำว่าศึกษากันอย่างลึกซึ้งแล้วกันแบบแบบ ให้มันทุกแง่มุมอะไรแบบเนี้ยไม่ว่าจะโอเคอยู่หรือไม่อยู่แต่คุณจะต้องศึกษากันในทุกแง่มุมอย่างลึกซึ้งให้ให้ได้ก่อนนะเนาะ เราถึงจะตัดสินใจแต่งอะไรเงี้ย แรงอีกแล้วคือแรงเรื่องอะไรอะงง คือแรงเรื่องอะไร แรงอีกแล้วคือแรงเรื่องอะไรคะ อยากให้ทำเสื้อแคร์แบร์สีส้มเคยจะทำแล้วค่ะตอนช่วง ช่วงส้มแรงๆอะแต่ว่าที่ไม่ได้ทำเพราะว่าเหมือนเขาแบบมีขั้นต่ำเยอะแบบห้าร้อยตัวอย่างเงี้ยเธอฉันจะไปขายใครคะ ก็เลยแบบว่าเออไม่ทำก็ได้ ที่พิมพ์มาว่าแรงมากแม่นี่คือแรงเรื่องอะไรอะคะแบบอธิบายด้วยเนาะแรงวงเล็บเรื่องอะไร <laughs> จะได้รู้ไงว่าแรงหรือเปล่า เสื้อแคร์แบร์มีแบบคริสต์มาสไหมคะ เนี่ยจริงๆเราก็คิดไว้ว่าแบบ เมื่ออยากให้มีแบบชุดนอนที่มันเป็นลาย คริสต์มาสอะไรเงี้ยจริงๆเรามีแต่ว่า ก็อย่างที่บอกว่า เรา ยังไม่ทันออกชุดนอนมาเลยก็คือมีของปลอมขายเรียบร้อยแล้วอะเราก็เลยแบบว่า อืมยังไงดีนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผ้าเนื้อผ้าที่เลือกมาค่ะมันแบบ มันดีมากคือ อยากได้แบบ the best ดีที่สุดนุ่มที่สุดใส่สบายที่สุดปรากฏว่าทุนแพงมากทุนแบบ โห ถ้าเอามาขายก็คือ ไม่ต้องกำไรกันแล้วค่ะอย่างเงี้ย แบบเจอใบทุนชุดละพันอะ เลยแบบโหเราเราจะขายได้หรอ <laughs> นึกออกไหม เออเราก็เลยคิดว่า เราต้อง เราอาจจะต้องแบบปรับ นิดนึงเรื่องเนื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือคุณภาพดีเหมือนเดิมแหละแต่อันนั้นคือเราเลือกแบบดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเกิดปัญหาว่า มันต้องแบบไปเลือกผ้าใหม่ตั้งแต่ต้นเลยอะเพราะว่า ดันเลือกมาแล้วเจอแบบแพงมากๆผลิต ขายไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ที่ล้างหน้าของยี่ห้ออะไร ครีมล้างหน้าแบบน้ำนมอะค่ะ ที่เหมือนกับว่าเราแบบหน้าแห้งๆแบบนี้เราก็นวด นวดอย่างเงี้ย นวดเครื่องสำอางออก แล้วก็มันก็จะล้างเข้าไปถึงรูขุมขนด้วย อย่างที่เขาบอกกันว่าใช้สำลีแล้วมันแบบหน้าแหกหรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็ก็เห็นด้วยนะคะ ว่าเราก็ไม่ได้อยากใช้แบบไอไอตัวล้างเครื่องสำอางที่แบบชุบใส่สำลีเรามาเช็ดอะไรเงี้ย อันเป็นวิธีรักษาผิวหน้าอย่างหนึ่ง พูดได้กี่ภาษาคะ จริงๆก็หนึ่งแม้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่นแบบงูงูปลาปลา <laughs> งูปลาปลามากเลย ตอนเรื่องหนีตามกาลิเลโอโดดบันจี้จัมป์จริงไหมจริงค่ะ แล้วก็เป็นซีนที่งอแงมากว่า ไม่โดดได้ไหมอ่ะ แบบตัดต่อได้ไหม ใช้ stand-in ได้ไหม แบบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งของผู้กำกับก็คือไม่ได้ ต้องโดด คือไฟบังคับค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยเหมือนมีการตกลงกันว่า ไอตอนที่พูดคุยกันก่อนจะโดดบันจี้จัมป์ในเรื่องหนีตามกาลิเลโอเนี่ย ถ้าเกิดว่า acting ไม่ผ่านเนี่ย ให้คัดเลยนะ อย่าให้โดดลงไปก่อนแล้วแบบมาถ่ายใหม่อะไรเงี้ย ก็เออผู้กำกับก็แบบโอเคโอเคได้ ก็ปรากฏว่าซีนนั้นเนี่ยก็คือถ่ายหนึ่งซีนถ้วนแล้วก็ผ่านเลยค่ะ ก็คือเหมือนกับว่ามันต้องมีบทพูดกับคุณเต้ยจรินพรใช่ไหมที่รับบทเป็นนุ่นปุ๊บพอพูดพูดเสร็จแบบเออเราจะไม่ทิ้งกันใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอ่าอะไรเงี้ยพอ acting ได้โดดปุ๊บผ่านโหเป็นอะไรที่แบบฉันไม่ทำอีกแล้วอ่ะแบบมันน่ากลัวมาก ใครเคยโดดบันจี้จัมป์แล้วมั่งไหนพิมพ์พิมพ์ห้ามาสิสามไม่มีหวัง มันก็ไม่มีหรอกปะเธอ แม่เพิ่งกลับมาติดตามเบอร์สองไม่ใช่หรอ ก็มันก็คงมีแบบ แบบว่าการใช้อารมณ์อะไรกันบ้างอะไรอย่างงี้ ต้องขอประทานอภัยด้วยค่ะ ที่ทำให้ทุกคนตกใจ แม่ไม่คว่ำเรือได้ไหม ไม่ได้ค่ะ คือถ้าไม่คว่ำเรือแล้วเราเราเหมือนกับเราแบบเราไม่ชอบแบบให้ความหวังไปเรื่อยๆมันไม่ดีนะทุกคน คือหมายถึงว่าถ้ามันไม่ได้แบบ ไม่ได้มีอะไรที่ ที่มันพอจะให้ลุ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกไปเลยตรงๆว่าแบบก็มันไม่ได้ไม่มีอะไรไหมอย่างเงี้ย ถูกไหมคะทุกคน รอเชียร์อยู่ พรุ่งนี้ใช่ค่ะ พรุ่งนี้ไปไหว้พระพิฆเนศก็เนี่ยคิดอยู่ว่าควรควรใส่ชุดสาลีไหม มันจะอ้วนไหมคิดว่า แบบ ทุกคนไปไหว้กันที่ไหนบ้างคะ น้องพี่พิมพ์ไปนอนแล้วค่ะ เสื้อแม่ตัวเท่าไหร่ก็ ตอนนี้ถ้าเสื้อเสื้อยืดชุดนอนที่เป็นเสื้อยืดนะคะ ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะ แล้วก็ เหมือนเขาจะมีโปรโมชั่นอะจำไม่ได้ว่าซื้อครบเท่าไหร่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จำจำจำยอดไม่ได้ ลองกดเข้าไปดูใน เขาไม่ให้พูดใช่ไหม ลองกดเข้าไปดูในหน้า ไอ แล้วก็มันจะมี มันจะมีลิงก์อยู่อะค่ะ ที่เป็นแบบสำหรับช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย ลองไปเช็คดูได้ อาหารเสริมที่ทานเราก็ทานคิวรีได้แหละ ที่แบบว่าเออ ทานคิวรีแล้วก็ทานโปรไบโอติก แล้วก็ ทานพวกที่มันแบบต้านอนุมูลอิสระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราว่าก็ก็ช่วยได้เยอะแต่จริงๆนี่ก็ลืมลืมทานเป็นแบบสองอาทิตย์ละมั้ง คือจริงๆเราต้องทานทุกวันอะ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าเราแบบ เหมือนโยก จอขึ้นแล้วไปไปหน้าอื่นมันจะเป็นโฮหรือมันจะเป็นไลฟ์หลุดไปเลยอะ อยากรู้ว่าหมายถึงถ้าตอนเนี้ยเราเราแบบออกไป ออกไปหน้าแอปอื่น มันจะยังอยู่ไหมทุกคนการไลฟ์ มีใครตอบให้ได้บ้าง เขาไม่ให้พูดคำว่าแอปเลยอะคือหมายถึงว่า ถ้าพูดแบบ มีคำว่าแอปแล้วแบบต่ออย่างเงี้ยก็จะโดนแบนอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ ถูกไหม หลุดเลยใช่ไหม จริงเหรอหลุดเลยจริงๆเหรอ ถามจริงมันไม่ใช่แบบโฮไว้หรอว่าแบบ เหมือนการไลฟ์ขัดข้องแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ไหม เมื่อก่อนตอบคำถามกำกวมยังไงอะก็คือตอนนี้ก็คือถามว่าเป็นหัวแถวไหมก็เป็นเหมือนเดิมนะ เก็ตมะ หมายถึงว่า มันคือเป็นในลักษณะแบบ ที่มันยังจะต้อง ติดต่อคุยพูดคุยกันไปอยู่อย่างเงี้ยแบบ ตลอดอะมันไม่มีทางที่จะแบบว่า หายไปไหนได้อะเพราะว่ามันคือเป็นเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่พี่พิมพ์อะไรแบบเนี้ย ถูกป่ะ คือเอาจริงๆนะเป็นคนที่แบบ เหมือนที่ไม่ค่อยลงรูปหรือแบบวิดีโออะไรเงี้ย ส่วนหนึ่งก็ รู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากจะเอาแบบชีวิตตัวเองลงไปในโซเชียลอะไรเงี้ย แต่ว่าที่ที่ยังต้องเล่นอยู่มันก็เพราะเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยเงี้ย หรือหรือเหมือนที่มาไลฟ์อยู่เงี้ยก็คือแบบเออคิดถึง ทุกคนนะคิดถึงแบบแฟนคลับคิดถึงแบบทุกกำลังใจอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าแบบ อยากขอบคุณทุกคนจริงที่แบบเออเป็นเป็นกำลังใจให้ให้อะไรเงี้ย เพราะว่าแบบบางทีอะ ถ้าเราแบบเออเจอปัญหาอะไรมาแบบ มีความแบบนอย ดาวอะไรอย่างเงี้ย เออก็ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนจริงๆค่ะ เพราะว่ากำลังใจสำคัญจริงๆเนาะ ก็เลยถึงได้บอกไงว่าเออถ้าใครแบบ อยากได้กำลังใจจากเราก็คือแบบพิมพ์มาได้ว่าแบบเป็นไงบ้างชีวิตช่วงนี้อะไรเงี้ย มีอะไรแบบจะถามโค้ชเปล่า <laughs> ก็ส่งกำลังใจในการไปทำงานพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่า นอนเยอะๆ เออช่วยได้ แบบว่าถ้าเราต้องตื่นเช้าอะไรเงี้ย เราก็รีบนอน อย่างน้อยเราก็มีพลังไปสู้กับ อะไรเครียดๆเนาะ หรือเวลาเราเจออะไรเครียดๆมา มันมันก็ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตอะเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็ จะผ่านมันไปได้เองอะไรเงี้ย แบบ มันก็ชีวิตเราก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย มีสุข มีทุกข์ มี วนเวียนปะปนกันไปเนาะ ไม่มีใครมีความสุขแบบได้ตลอดอะไรเงี้ย เราก็พยายามบอกตัวเองแบบนี้นะ ว่า เออ ชีวิตของเรามันก็ สลับสลับกันไป วนเวียนกันไป มีสุขเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์อะไรแบบเนี้ย เข้าใจเลยอะ ที่แบบต้องตื่นไปทำงาน เข้าใจ เข้าใจ รีบนอน ทำท่าหัวใจที่ครึ่งแก้ม อย่างงี้ใช่ไหม อย่างงี้ปะ เขาทำชิดไหม หรือทำห่าง หรือทำข้างเดียว ลงรูปพีพีบ่อยๆ ขอกำลังใจในการสอบเข้าหมอหน่อย ก็ ขอให้อ่านหนังสือแล้วแบบ มีสมาธิดีๆจำได้เนาะ แล้วก็ขอให้สอบผ่านสอบติดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราแบบตั้งใจพยายามเต็มที่แล้วเนี่ย เราก็แบบต้องเชื่อมั่นว่าเราทำได้ค่ะ แล้วก็ไปมูด้วย ไปมูช่วย ตอน ตอนที่สอบเข้าจุฬา ก็ไปมูมานะ ตอนนั้นที่สอบเข้าโทจุฬาไปมูที่ พระพรหมค่ะ พระพรหมที่สี่แยกราชประสงค์ ก็ขอให้สอบติดอะไรเงี้ย ก็ ติด หมดยังเอ่ย โอ้ยพรุ่งนี้ช่วงนี้เป็นช่วงสอบอะคะเนี่ย คุณอีกคนนึงก็คุณโบซังเหรอ โบซัน อ่านชื่ออ่านยากมากเลยอะ คุณโบ บี เจ วาย เอ็กซ์ ขอให้สอบผ่านนะคะ มีอีกไหม มีอีกไหม เริ่มอ่านแล้วมันปวดตาเหมือนกันเนาะ อ่านแล้วมันปวดตาเหมือนกันเนาะ นี่ไงแม่แนะนำที่มูปังๆเรื่องสอบก็เนี่ยแหละที่ ที่พระพรหมอ่ะ เราลองไป ลองดูลองดู อันนี้เรื่องเฉพาะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล คุณวินเทอร์ถามเรื่องผมสีอะไรนะคะ ก็คือ สีที่แบบบอกเขาว่าออกแบบ หม่นเขียวเทา ไม่เอาติดส้ม ไม่เอาติด แดงเหลืองไม่เอาเลย ติดน้ำตาลไม่เอาเลย ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ กลัวมากในการแบบ ติดสีน้ำตาล ขอกำลังใจในการเลี้ยงลูกหน่อย ก็ เข้าใจเนอะว่ามันเหนื่อย แต่ว่าแบบ มันคือความรักของแม่ที่แบบ มันเป็น unconditional love เนอะ ที่เรา มี มีพละกำลังในการเลี้ยงลูกอะ เราก็กอดลูกเยอะๆ ให้กำลังใจ ขอให้แบบ วันที่เหนื่อยๆผ่านไปนะคะ แล้วก็ขอให้แบบมีความสุขกับลูก เพราะแบบลูกคือคนที่เรารักและรักเรามากที่สุด เราก็ต้องแบบ ฮึบฮึบสู้ค่ะเพื่อเขา จะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะทุกคนค่ะ บายบายกันเร็ว ทุกคนจะไปแล้วนะ วันนี้ก็ โอ๊ย วันจันทร์ วันจันทร์เด็กหกเจ็ดสอบ ทีแกตเหรอคะ บิ๊กฮักค่ะ คุณลาลาโลตัส แบบว่า ขอ คืนนี้ก็ขอให้แบบ นอนหลับฝันดีนะคะ นอนแบบพักผ่อนให้ ให้เพียงพอแล้วแบบเคล็ดลับคือห้องต้องมืดนะ ถ้าเกิดว่าห้องมีแสงนิดนึงอะไรเงี้ย ก็คือมันจะทำให้ เหมือนกับหน้าตรงหน้าผากเราอ่ะ มันจะแบบ เอ่อ เป็นการแบบเหมือนรับแสงแล้วคือมันจะ activate ว่าแบบไม่ได้หลับร่างกายเราแบบไม่ได้หลับอะไรเงี้ย เหมือนเวลาคอมที่แบบ ปิดไปเลยกับ hibernate ไว้อะ มันจะเหมือนร่างกายมันจะเหมือนแค่ hibernate แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะหลับสนิทเนี่ยขอให้ห้องแบบมีความเงียบและมืดสนิท แล้วรับรองว่าแบบ การหลับมันจะดีขึ้นมากและการหลับพักผ่อนเพียงพอนี่มันเป็นอะไรที่เป็นพื้นฐานของชีวิตเลยอะที่แบบ ทำให้เราแบบจิตใจดีทำให้เราทำให้เราจิตใจแบบแข็งแรงทำให้เรามีพลังมีสมองมีแบบ มีสมาธิในการทำนู่นทำนี่แล้วเรื่องสุขภาพด้วย ก็คือแบบถ้านอนไม่ดีอ่ะมันก็เป็น อะไรที่สะสมทำให้เกิดโรคต่างๆได้เงี้ยค่ะ ก็คืนนี้ก็ขอให้นอนหลับ ฝันดีหลับลึกๆนะคะ บ๊ายบายนะ ขอบคุณนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบาย